สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันพุธที่ เจ็ด กันยายนนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนี้พบกันได้ทุกวันนะครับที่ช่องแทนเธอมาถึงหวยลาวไทย หรือว่าแทนซักซิสรวมหวยนะครับเด่นวันนี้นะครับเด่น ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับไปกับสาม สี่ เก้า หนึ่งนะครับ ศูนย์มาศูนย์สองครับศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งนะครับ สองมาสองสามครับสองสี่ สองเก้านะครับ สองหนึ่ง หลักร้อยนะครับ หกครับ หกศูนย์สองนะครับหกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ หกศูนย์เก้า หกศูนย์หนึ่ง หกสองสามครับ หกสองสี่ หกสองเก้า หกสองหนึ่งนะครับ เน้นไปที่ <coughs> เน้นศูนย์นะครับศูนย์สองครับศูนย์สาม ศูนย์สี่ หกศูนย์สองนะครับหกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ สำหรับแนวทาง หวยลาวรวมนะครับวันพุธที่เอ่อ ที่เจ็ดนะครับกันยายนวันนี้มีลาวพัฒนาลาวพัฒนา ช่วงนี้นะหวยลาวรวมไปลาวพัฒนา ทุกงวดเลยนะก็ตามหวยลาวรวมนี้ไปจิ้มลาวพัฒนาด้วยแต่ว่าถ้าแอด ลองจับดูอีกทีนะครับสำหรับหวยลาวรวมใช้สูตรแยกกันเนาะอันนี้มาดูกันอีกทีโชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้ครับ